ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางฮานอยดีๆ ของป้านิดหวยฮานอยอีกแล้วนะคะสำหรับเป็นคลิปวิดีโอ วันนี้ป้าหายเจ็บคอหายเป็นหวัดแล้วนะคะ ป้าก็เลยมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ชมนะคะ ซึ่งต่อไปนี้ป้าจะตัดเป็นคลิปฮานอยบวกกับลาวพัฒนาไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาของสมาชิกทุกคนนะคะ ได้รับชมป้าคลิปเดียวได้ 2 แนวทางไปเลยนะคะสำหรับฮานอยวันนี้ มาคุยเมื่อวานกันก่อนเมื่อวานฮานอยของเราเข้าที่ 38 นะคะ กับ 35 เข้าฮานอยปกติกับฮานอย VIP นะคะ วันนี้มาตามต่อกันเลยกับแนวทางตารางของป้านะคะ ตารางของป้าตัวเด่นก็จะมีเลข 1 เลข 8 เลข 6 เลข 4 เลข 0 เลข 2 เช่นเคย ถ้าใครไม่ชอบตัวเลขเด่นที่ป้าจับให้คือตัวเน้นที่ป้าจับให้ ก็สามารถนำตัวเลขในตารางไปจับเองได้นะคะสำหรับตัวเลขเด่นที่ป้าจับให้ก็จะมี 1 4 2 4 1 6 2 8 1 8 2 1 นะคะ แล้วก็ 3 ตัวเด่นของป้าวันนี้ค่อนข้างจะหลายชุดนะคะ แต่ก็แค่กลับไว้เป็นตัวไอ้กันหามกันเบิ้ลเฉยๆนะคะ คือเลข 6 กับเลข 9 กลับหัวนั่นเองนะคะ ก็จะมี 048 274 602 622 ซึ่งก็กลับเป็น 922 266 แล้วก็ 992 นะคะ อ้าว แมวน้อยเดินผ่านแล้วสงสัยจะให้โชค <laughs> แมววัดป้าเยอะมากค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวทางลาวพัฒนากันต่อเลยนะคะสำหรับลาวพัฒนาที่ป้าปรับปรุงสูตรไป เมื่องวดที่แล้วก็เข้าไปที่ 24 นะคะ ยังไงก็ตามต่อเลยป้าคิดว่าสูตรนี้น่าจะใช้ได้ยาวๆอยู่นะคะสำหรับตัวเลขเด่นก็ตามนี้เลย 2 ตัวที่ป้าคัดให้ก็จะมี 1 6 8 6 2 7 1 0 7 6 แล้วก็ 28 วันนี้เสียงป้าเร่งรีบเพราะป้าต้องไปธุระต่อนิดนึงนะคะ จะรีบอัพให้สมาชิกทุกคนให้เสร็จนะคะ 3 ตัวเด่นก็ประมาณนี้เลย 2 4 0 8 1 9 8 1 4 7 2 0 ค่ะ แมวน้อยมาเขี่ยเอาตัวเลขไหนตัวเลขไหนไหนบอกแม่หน่อยเขี่ยตัวเลขไหน มือแมวน้อย <laughs> สงสัยจะหิวแล้ว ค่ะ อย่างนั้นก็ขอบคุณนะคะ อย่าลืมติดตามป้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ